สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคจะพาพี่พาน้องไปพบกับ อ.เกษตรวิสัยครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับ ซึ่ง เทปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกครับที่อ.เกษตรวิสัยเพิ่นได้นำเสนอตัวเลขครับแต่เพิ่นก็ได้โทรมาคุยกับน้องเบลแล้วว่า ตัวเลขเพิ่นเป็นตัวใดตัวใดผลออกมาปรากฏว่าเลขเพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันว่า งวดวันที่1มีนาคม 2565นี่ อ.เกษตรวิสัยเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่มื้อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ซึ่งมื้อนี้นะคะ เลขออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กับ เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วค่ะ เลขออกแล้ว น้องเบลกา บ่ถูกอีกคือเก่าค่ะงวดนี้หมดเยอะคักอีหลีเพราะว่ามักศูนย์แห้งศูนย์บ่มาเลยค่ะ ไม่มีศูนย์เลยไม่ถูกอีกเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมท่านใดถูกน้องเบลก็ดีใจนำเนาะท่านผู้ใดบ่คันใดถูกกะงวดนี้เอาไหมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องเบลมีตัวเลขจากอาจารย์ท่านหนึ่งมาแนะนำมาฝากค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นได้โทรมาบอกแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงคลิปค่ะ เพิ่นให้57ล่างตรงๆเลยค่ะ แล้วก็วิ่งบน9วิ่งล่าง5นะคะก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ เป็นชื่อว่าอาจารย์เกษตรวิสัยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าหวยเขางวดนี้งวด วันที่1มีนาจึงจะให้ลงคลิปกับปรากฏว่าเขาเต็มๆกะ เพิ่นกะหวยออกกะโทรมาให้ทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันเนาะว่าคุณพ่อเพิ่นให้ตัวใด แต่ก่อนอื่นถ้าได้เข้ามาแล้วฝากนิดนึงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องน้องเบลพารวยรัตมณีชาแนลและเฮฮาพารวยได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปและเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆจากช่องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เนาะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์น้องเบลค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์เกษตรวิสัยเนาะค่ะ
อัน เอาเปลี่ยนเป็นเอาง่ายๆก็ได้น้องเบล
เอาซื้อยังค่ะ
เอาเปลี่ยนเป็นพ่อใหญ่จ้อยก็ได้ซื้อเหรียญซื้อจ้อย <laughs> มันจังสั่น
เอาเป็นหวยอาจารย์จอยบ่ค่ะ
ครับพ่อใหญ่จ้อยวางสิ
พ่อใหญ่จอยบ่พ่อ
ครับซื้อเหรียญซื้อจ้อย
หวยพ่อใหญ่จอย
<laughs> เออครับผม
งวดที่ผ่านมาของคุณพ่อนี่ ให้ใส่ชื่อว่าอาจารย์เกษตรวิสัย งวดวันที่17กุมภาพันธ์นะคะ
ครับผม
อันคุณพ่อให้เขาตรงๆเลยค่ะหา7ล่างค่ะ 57 ล่างนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ57ล่าง
ครับผม ครับครับ
สถิติเดิมของคุณพ่อนะคะแต่ว่า คุณพ่อบ่ให้ลงคลิปเนาะค่ะ
ครับงวดที่แล้วยังบ่ได้ลงครับ
บ่ให้ลงคลิปเนาะค่ะงวดแรกให้เบิ่งสถิติก่อนเนาะค่ะพ่อผ่านงวด วันที่17ว่าเขาเต็มเต็มล่างเต็มเต็มแล้วเลขวิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะบนวิ่ง 9ล่างวิ่ง5เขาตรงๆเลยค่ะ
ครับผม เลขวิ่งของพ่อนั่นส่วนมากสิมาหลักสิบละบ่ต้องกลับเลยเลขชุดพ่อได้นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
จ้า
ครับผมบ่ต้องกลับเลยครับ
พ่อถูกเยอะบ่ค่ะงวดนี้
ตึกก็ได้แน่อยู่ครับ <laughs> มันใจเครื่องหนึ่งนะมัน เลยได้เครื่องหนึ่ง
ไปตรงเลขอันเลขดังอีกบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นครับ5775ตรงเครื่องหนึ่งเขา
เสียดายเนาะค่ะ วันนี้น้องเบลกับว่าถูกอีกคือเก่าละค่ะพ่อ
ครับ ครับครับจักงวดหนึ่งก็ถือดอกครับน้องเดียว
หมดเยอะซื้อเลขติดศูนย์ค่ะมักศูนย์แห้งงวดนี้
โอ้ครับผม
คุณพ่อกะโทรมาตองวดเลยเนาะค่ะว่าได้แล้วหวยออกเมื่อกี้นี่ก็ให้เลยตองวดแม่นบ่ค่ะ
ครับผมมันเป็นสูตรเลขคำนวณครับหวยออกปั๊บคำนวณได้เลยครับผม
ก็คืองวดวันที่1มีนาคม2565แม่นบ่ค่ะพ่อ
แมนครับผม แมนครับ
เป็นหวยคำนวณเนาะค่ะพ่อกับเขามาแล้วหลายงวดแม่นบ่ค่ะ
หลายงวดครับหลายงวดเอามาตลอดเลยครับ
จ้าพ่อเดี๋ยวน้องเบลจะเริ่มจดแล้วค่ะ น้องเบลพร้อมแล้วค่ะ แมงวัน
เอาบนก่อนแล้วครับเนาะ
บน
ทางบนเด่น015ครับ
เด่น0เด่น1เด่น5
ครับดึงเด่น0กับ1ครับ
เด่น0กับ1
ครับตัวเดียว1ครับ
วิ่ง1
ครับผม
อ๋อนี่พ่อบน
เลข ครับ
เด่น0 1 5นี่บังคับ10หน่วยบนบ่พ่อ
ครับผม10หน่วยแล้วครับผม
10หน่วยบน
ครับทั้งบนทั้งล่างครับบังคับ10หน่วยครับผม
อ๋อ10หน่วยบนล่าง
บอกครับเลขล่างก็อีกต่างหากครับ
อ๋อ10หน่วยบน0กับ1กับ 5เด่นบน0
ครับผม
0กับ 1วิ่งบน1ถูกบ่ค่ะ
ครับ ครับถูกครับผม
โอ้ยแมงวันคืออะไร
เอาครับเลขชุดครับเลขชุด6ชุดคือเก่าแล้วครับ
จับคู่บน
15 16 18ครับ
15 16 18
ชุดล่องครับ03 05 06ครับ
03 05 06
ครับผมฝากไอ้สามตัวชุดเดียวนะครับเด้อ
สามตัวบน
ครับชุดเดียวฝาก415ครับผม
415เม็ดเดียว
ครับวงเล็บไว้นะครับ พ่อชอบ15ตัวเดียวครับข้างบน
ตัวเด่นสุดคือ15นะคะ
ครับผม
จ้าพ่อ
ก็ต้องกลับครับ ครับผมข้างล่างครับ
ล่าง
258
258
ดึงเด่น5กับ8
เด่นล่าง5กับ8
ตัวเดียววิ่ง8
วิ่ง8
ครับผมเรียกชุดครับ81 82 85
จับคู่ล่าง81 82 85
ครับชุดล่องครับ56 58 59
56 58 59
ฝากชุดเดียวครับมักครับคือ85ครับ
85เน้นสุดนะคะ
ครับผมนี่ตอนนี้แหละน้องเดียว
โอ้ หวยเพิ่งออกต่องวดทันทีนะคะ
ครับ
หวยออกปุ๊บคุณพ่อก็คำนวณให้ทันทีเลยค่ะ
ครับผมคำนวณได้ครับเพราะว่าเลขมันเลขสูตรมันคำนวณมันหวยออกปั๊บก็คำนวณได้ปุ๊บเลยครับผม
ค่ะเป็นเปลี่ยนจากอาจารย์เกษตรวิสัยเป็นหวยพ่อใหญ่จอยนะคะ
เอาเกษตรวิสัยซื้อๆก็ได้ครับ <laughs> ผมพยายามก็บ่ต้องเอาก็ได้
เอาออกเกษตรวิสัยนี่ละพ่อม่วนแล้ว
ครับครับเกษตรวิสัยเนาะครับเนาะ
มันเฮงแล้วค่ะออกเกษตรวิสัยเลขเขาเป๊ะๆเลยค่ะ
ครับ ครับแมนครับผม
อเกษตรวิสัยเหมือนเดิมนะคะงวดประจำวันที่1มีนาคม2565นะคะ
ครับ
10หน่วยบนนะคะมี0มี1มี5โอ้ยแมงวันขึ้นมาหลายแต่น้องบาน เด่นบนนะคะมี0กับ1วิ่งบนคือ1นะคะ จับคู่บนนะคะ15 16 18 03 05 06เด่นสุดๆคือ15ถูกป่ะคะพ่อ
ถูกครับผม
3ตัวบนนะคะ415นะคะฝากไว้เม็ดเดียวเลยค่ะ415
ครับผม
ส่วน หลักล่างนะคะมี2มี5มี8เด่นล่างมี5กับ8วิ่งล่างตัวเดียวเลยค่ะ8ส่วนจับคู่ล่างนะคะมี81 82 85 56 58 59เน้นสุดๆคือ85ถูกป่ะคะพ่อ
ถูกครับผมถูกต้องครับ
โอ้งวดที่ผ่านมาแตกล่างตรงๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็วิ่งเข่าวิ่งบน9วิ่งล่าง5ตรงๆเลยค่ะคุณพ่อให้วิ่งตัวเดียวนํค่ะบ่ได้เปลืองงบเนาะค่ะแม่นมากๆ
ครับผม
คุณพ่อบ่เคยออกคลิปช่องใดเลยมันบ่ค่ะครั้งแรกบ่ค่ะพ่อ
บ่ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนาะค่ะ
เลือกหาช่องลงอยู่เอาช่องได้ดีเนาะวันเนาะ
เฮงเฮงอยู่ค่ะพ่อออกครั้งแรกกับผ่านเลย
เห็นน้องเบลก็เลยติดต่อน้องเบลมา
จ้า ออกช่องแรกกับผ่านเลยค่ะ งวดแรกแหกมันนะคะผ่านเข้าเต็มๆเลยค่ะเอาพ่อไอ้ถ่ายคลิปแล้วพ่อฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดสักหน่อยนะคะที่เพิ่นเพิ่งจะรู้จักกับอาจารย์เกษตรวิสัยเป็นงวดแรกคลิปแรกค่ะ
ครับผมกับฝากท่านผู้ชมครับผม เลขผมนี่คืออย่างน้อยนี่ติด10หน่วยครับ015 0กับ1แต่วันหนึ่งนี่ผมมั่นใจบ่ต้องล้านเปอร์เซ็นต์คือเพิ่นดอกเอา100%น่ะล่ะครับ มาแน่นอนครับผมข้างล่าง258มัก8ตัวเดียวครับ85ตัวเดียวครับข้างบน15ตัวเดียวครับผมก็ฝากท่านผู้ชมช่องของน้องเบลครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รถครับ85ครับ
งวดที่ผ่านมากับเขา57ตรงๆล่างเนาะค่ะ
ครับผม
งวดนี้กับเขาอีกคือเก่า
เขาคือเก่าครับผม
จ้าพ่อน้องเบลขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ไว้วางใจว่างแนวทางกับทางช่องน้องเบลพารวย รัฐมณีชาแนลและเฮฮาพารวยที่เป็นทีมงานเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะตองวดคลิปแรกเลยค่ะพ่อ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ